ทำไมคนเยอรมันที่ใส่ใจในบุคลิกภาพ ไม่เคยใส่มือถือและกระเป๋าสตางค์ในกระเป๋าเสื้อ เพราะพวกเขารู้ว่าการออกไปข้างนอกแล้วกระเป๋าเสื้อเต็มไปด้วยของ ไม่เพียงแต่ไม่มีหน้า ยังส่งผลต่อเสน่ห์ของตัวเอง แม้แต่ภรรยาเห็นแล้วยังส่ายหัว ดังนั้นถ้าอยากมีสไตล์และมีหน้า กระเป๋ามอเตอร์ไซค์แบรนด์หรู ขาดไม่ได้แน่นอน ตั้งแต่ซื้อสิ่งนี้มา เพื่อนบ้านผู้หญิงชวนฉันไปงานเลี้ยงทุกวัน แม้แต่ภรรยายังชมว่าฉันเป็นหนุ่มหล่อ ต่อไปฉันจะบอกข่าวดีให้คุณ พูดออกมาคุณอาจไม่เชื่อ วันนี้ราคาไม่ถึงสองขวดเครื่องดื่ม ก็สามารถซื้อได้ กระเป๋ามอเตอร์ไซค์แบรนด์ดังระดับโลกนี้ เพราะเราคือโรงงานผลิตแบรนด์ ตอนมีกิจกรรมคุณไม่ซื้อ ตอนไม่มีคุณบอกว่าแพง กระเป๋ามอเตอร์ไซค์นี้ใช้หนึ่งเดือน เสียดายจริง ๆ เสียดายที่ไม่ได้ซื้อมาก่อนหน้านี้ ถ้าคุณเคยชินกับการใช้แบรนด์คุณภาพดี งั้นอย่าลังเล ผ่านไปแล้วจะหาไม่ได้อีก
ย้ายไปหมดแล้ว ย้ายไปหมดแล้ว เราก็ต้องเก็บของกลับบ้านเกิดแล้ว เหลือของพวกนี้เอาไปก็ไม่ได้ ตอนนี้ฉันไม่คิดจะหาเงินอะไรแล้ว ฉันเตรียมจะขายให้คุณทั้งหมด ของพวกนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว เดิมทีจะส่งไปยังเคาน์เตอร์ในกรุงเทพ ถ้าคุณเคยชินกับการใช้กระเป๋าแบรนด์คุณภาพดี วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้ฉันจะให้คุณเห็นว่าความแรงคืออะไร รีบหน่อย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบหน่อย เข้าสู่ช่วงท้ายแล้ว ดูรถสองคันวันนี้ของเรา ดูรถสองคันนั้นเต็มแล้ว ไปรษณีย์กำลังจะส่งออกไปแล้ว หลังจากกิจกรรมนี้ คุณจะหากระเป๋าที่คุ้มค่าแบบนี้อีกไม่ได้ จริง ๆ ไม่มีแล้ว ครอบครัวที่เคยซื้อรู้ดี นี่คือสิ่งที่คุณอยากซื้อที่เคาน์เตอร์ แต่ไม่กล้าซื้อ กระเป๋ามอเตอร์ไซค์แบรนด์ดังเทคโนโลยีสีดำ วัสดุทั้งหมดทำจากหนังเทคโนโลยีสูง วัสดุมีคุณภาพสูงมาก กันรอยขีดข่วนและทนทาน วันฝนตกก็ไม่ต้องกังวล ใช้ได้ทนทานถึง สิบ ปีไม่มีปัญหา ซิปของมันใช้วัสดุโลหะการบินสองหัวซิป ลื่นจนเหมือนจะบินได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะติด ด้านข้างมีล็อกรหัสกลไกระดับสูง รับประกันความปลอดภัยในการเดินทางของคุณ มีการออกแบบพอร์ตชาร์จ USB ให้คุณชาร์จไฟขณะเดินทางโดยไม่ต้องถือ power bank และยังมีหลายสีให้เลือก ใส่แล้วดูทันสมัยและสง่างาม ออกไปข้างนอกใส่แล้วดูมีอำนาจและมีหน้า สั่งซื้อวันนี้นำกลับบ้าน เพื่อนๆที่ชอบรีบสั่งซื้อเลย